ที่มีอะไรกินบ้าง มีอะไรกินบ้าง
มีทุเรียน
<laughs> ไม่ถูกกัน สวัสดีจะกลับบ้านแล้วครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆและ ทุกๆท่าน ที่ ดันให้ยางแตกครับ โน่นครับดูรถกระดาษครับฝั่งโน้น กำลัง ออกลั่นนะครับออกลั่นท่อแล้วรถกระดาษ ตอนนี้ได้เวลากลับบ้านตั้งนานแล้วเพิ่งล้างรถเสร็จอะไรเสร็จครับเดี๋ยวกลับบ้านแล้วครับ บรรยากาศรอบๆนะครับสวัสดีครับพี่ มีอะไรทำว่างครับพี่ <laughs> พี่วิรัตมาพี่ ฉันจะมาให้ดูแดดไงว่าดูเด็ด สู้แดดครับ <laughs> สู้งานในทุกวันครับลุยต่อครับผม ตอนนี้อยู่ คลังจรวดทางเรียบครับ ดูครับดูครับ สุดนู่นนะครับสุดนู่นเลยเห็นป่ะ ดูไปไหนนู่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 น คลังจรวดทางเรียบสวัสดีสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีสวัสดีสวัสดี นี่รถทำมากินผม <laughs> จอดมาแล้วครับทุกสายเงียบ สายสั้นๆเรียบร้อยนี่ รถสไลด์เราก็มีครับ <laughs> ให้ดูครับชวนมาดูครับไม่มีอะไรทำครับ รถสไลด์ครับรถสไลด์ ต้องเบาๆครับเขากำลังนอนกันอยู่ครับ รถนอนครับไม่ใช่คนนอน สวัสดีทุกท่านเลยเป็นยังไงกันบ้างล่ะตอนนี้ มันก็สบายดีอะนะแต่เสียงผมไม่ค่อยจะมีนะหวัดกินอะนะท่านทุกหลาย ยังไงเรื่องขอให้มีความสุขละกัน <laughs> อ๋อดูสินี่คันนี้อยากโชว์ สุดๆไหมล่ะโอ้โหดูสิมันยอดมากเลยอ่ะโอ้มันสวยงามขนาดไหนอ่ะ นี่ดูมันหัวตุ้นๆอะไรไม่รู้นะเห็นปะ เห็นความเหมือนนี่พี่เนเรานี่ พี่เน มาดูหน่อยมีคนดูกันเยอะแยะเลย นี่ไง <laughs> พี่เขาอายกล้องครับไปแล้ว <laughs> สุดยอดครับพี่คนนี้ฝีมือการขับรถเวลาฝนตกว้าสุดยอดครับผมเราคิดอะไรมากนะนี่เราให้ดูครับความใหม่ความเงาของรถ ความเงาของรถครับความเงา สะท้อน นี่ว่างจัดหรือไงนี่มาทาเดินดูอะไรเนี่ยในรถเนี่ยครับ กองซ่อมบำรุงของคลังจรวดทางเรียบเราครับ <laughs> หรือพูดง่ายสั้นๆว่ารถไทยรัฐครับ <laughs> FC ทุกคนสวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่6เดือน6พ.ศ. 0อะไร60เนาะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ คิดอะไรทำอะไรก็ขอให้มุ่งมั่นตั้งใจครับไม่ต้องเศร้าครับผมลุยต่ออะไรที่ผิดพลาดมาแล้วก็ขอให้ลุยต่อครับ แล้วเราจะมีกำลังใจฮะผมอยู่ที่นี่ได้ก็เพราะผมมีกำลังใจดีครับ อดทนครับ สู้อย่างเดียวครับไม่สู้ก็ตายครับ <laughs> จะเอาอะไรกินนะไม่สู้ครับ <laughs> อันนี้รถแรงผมนะครับรถแรง ครับพวกแม่พี่น้องมันทุกเม็ดผมทักทายก็ ทะเบียน879นะครับ <laughs> รถผมรถแรงผม ไบค์ครับไบค์ได้เวลาหมดหน้าที่แล้วครับ <laughs> ออฟฟิศเคลื่อนที่ ออฟฟิศเคลื่อนที่ผม พี่ศักดิ์สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับผมนี่ให้ดู เงียบหมดแล้วเห็นไหม เดี๋ยวไปดูสายสั้นดูสายสั้น เขาหลับกันอยู่เบาๆหน่อย จะหาผมตลกไม่ได้ตลกอ่ะว้าแบบอยากให้ฮาอยากให้ฮา มีความสุขมาเหมือนกันนะคะสู้ๆขอบคุณครับผม นี่เบาๆเดี๋ยวกำลังเดินผ่านนี่ดูช่องจอดรถฟิวฟิวนะ โอ้โหมันลึกลับนะ มีใครอยู่ไหมมีใครอยู่นะเราต้องคอยดูนะเดี๋ยว ปงปังขึ้นมาได้วิ่งทันครับ แอปจะเอ๋นะสุดนู่นนะครับนู่นครับ เห็นไหม จอดกันเยอะครับรถสวยๆดีๆครับ <laughs> มืดไหมฮะมืดไหมครับ งั้น <coughs> แล้ววันนี้ วันอังคารเนาะวันอังคารแห่งชาติ ฮะจอดครับรถจอดหมดแล้วฮะให้ดูเงาดูเงาผมให้จะเดินผ่านเงาอีกรอบในถอยหลังรีเพย์ ดูเงาแสงนะครับดูเงาแสงแวบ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 แหมช่องแสงเป็นไง มันได้จริงๆเลยนี่ผมบ้าหรือคุณเมาเนี่ย <laughs> มาดูคนบ้าทำไมเนี่ย <laughs> สวัสดีครับพี่ๆล้อเล่นนะครับอยากให้สนุกสนานครับผมเดี๋ยวผมจะกลับแล้วนี่ครับ อันนี้พี่วีระนี่อยากให้ดูรถเขาครับผมเดี๋ยวจะหาว่าตลกครับดูนี่ โอ้โหนี่ตัวแรงครับผม
หลวม
เป็นไงอะ
คนก็หลวมรถก็หลวม
อะไรหลวมไม่มีหลวมมาระดับนี้เห็นบิดทีหายก็ฟึบฟึบไปเลย
แอบเข้าปั๊ม
งนโธ่ สวัสดีครับพี่
ครับผม
แล้วที่ทำอะไรครับแต่งตัวกลับบ้านเหรอครับพ่อหญิง
ไปหาหญิงหน่อย
หาหญิงที่ไหนครับว้าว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 
หญิงแบบว่าประเภทเดียวกันนะ
อ๋อเพศเดียวกันเหรอครับจู่จ้อเลยครับผมงั้นพี่จัดไปขึ้นรถเลยครับพี่เชิญครับ
ไม่ไปด้วยกันเหรอ
ไปสิครับเดี๋ยวผมจะเดินขึ้นรถนี่พาเป็นแฟนมาดู แฟนคลับมาดูนี่ครับคลังแสง FC รถไทยรัฐครับ ถ้าผิดพลาดประการใดถ้าหัวหน้าอยู่ดูเลยก็ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม ยังไงแล้ววันนี้ กระผมอัธวีแกงแห้งแก๊กขอรายงานข่าวไม่ใช่ข่าวดิรายงานที่เก็บรถ <laughs> พามาดูครับอย่าไปตลกครับ สนุกนานนุกนานครับอย่าคิดมากครับผมคนนี้ฮาครับไปแล้วครับเดี๋ยวจะบินเดี่ยวกับพี่เขาแล้วครับ นี่พี่หนึ่ง
อยากบ้าน
อะไรอะพี่ เฮ้ยพี่คำนึงเรา
เดี๋ยวดู
<laughs> มีขนมให้กินบนเบาะด้วยนี่เป็นไงล่ะขอโทษครับโอ้โห รอดตายแล้วครับผม โอเคครับวันนี้สวัสดี สวัสดีทุกท่านครับผมแล้วเจอกันใหม่ <laughs> ผมอัธวีแกงแห้งแก๊กครับผม FC รถไทยรัฐครับผมตอนนี้ก็เป็นพนักงานรถไทยรัฐครับขับรถที่นี่ครับผม เพราะใจมันรักกันเนาะ <laughs> ไปแล้วครับทำงานปลอดภัยเดินทางปลอดภัยทุกท่านครับ หาอะไรกินด้วยแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยครับอย่าเพิ่งดูแลคนอื่นครับเอาตัวเองให้รอดก่อนไปแล้ว ที่สำคัญคือดันให้ยางแตกวิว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 ไปเป็นร้อย